พี่น้องครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่วิรศักดิ์นะครับผมผู้ใหญ่บ้านขุมคำเพิ่นได้ออกมาอัดคลิป
ค่ะ
เว้าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วนะครับผมเอ้าเอาสิมีคลิปไปฟังไปฟังน้ำกันว่าผู้ใหญ่สิออกมาขอโทษหรือว่าสิออกมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจังใดแน่หลังจากที่เมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้มีแถลงการณ์ออกมาเป็นหน้ากระดาษแล้วเนาะอ่ะไปฟังคลิปพร้อมกันครับ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เคารพครับกับผม นายวีรศักดิ์จันทร์ธรรมผู้ใหญ่บ้านคุ้มคำหมู่ที่ยี่สิบสอง ขอพบปะ นำเรียนไปถึงบอสโจนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกท่าน นะครับ ต้องกราบขออภัยทีมงานที่ พวกผม นะครับซึ่งผมเองซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตามที่เหตุการณ์วันที่แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สร้างความบ่สบายใจให้แก่ทีมงานหมอลำ ทีมงาน เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ที่เหตุเป็นกระแส ดังนั้นนะครับผมในฐานะที่เป็นผู้ ได้กล่าวนะครับโดยบ่มีเจตนาที่สิมี ให้ได้รับความเสียหายหมอลำนะครับโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมรักและเคารพ ทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างยิ่งนะครับที่ เอ่อเมื่อปีที่แล้ว เขาก็ได้ว่าจ้างมาซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเขาก็ยังตามยัง รักและเคารพอยู่นะครับซึ่งปีนี้ผมต้องกราบขออภัยอย่างสูง นะครับที่ผมได้กล่าว หากว่าล่วงเกิน สิ่งใดที่มันบ่เหมาะสม กับหมอลำนะครับ ในตอนเสาร์ของวันที่แปด วันที่เก้านะครับพอหลุมสางของวันที่เก้า นะครับเวลา ตามนั้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยโดยจริงใจนะครับผมบ่มีคิดอย่างอื่นนอกจากคำว่า
ค่ะ อ่ายกไปเลย
ขอโทษบอสโจขอโทษทีมงาน นะครับให้ ได้รับทราบแล้วก็เข้าใจในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยความสนุกสนานนะครับจึงได้ พี่น้องนี่รักและเคารพแล้วก็กำลังม่วนๆจากทีมงาน หมอลำผมก็บ่ได้ว่าเล่นบ่ม่วนหมอลำเล่นม่วนก็พอหมอลำเล่นม่วน นะครับทีมงานเลย เลยมีการ
อืม
เหตุเกิดจังสันนะครับต่อกราบขออภัยอย่างสูงด้วยความจริงใจรักและเคารพแล้วก็ขออภัยแก่บอสโจอีกครั้งครับขอบคุณครับ
อืม ค่ะ
อ่ะ
อ่ะมึงดู
เนาะโอเคเนาะ
อืม อืมยกขึ้น
นี่ก็คือเป็น คำขอโทษ
โทษ
ครับสวัสดี
ออกมาอัด
ออกจาก
ครับ
คลิปขอโทษนะครับ
ปากแมน
สวัสดีพี่น้องทุกท่าน
จาก
อ่ะ อ่ะ
อ่าเป็นคำขอโทษเพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานนี่นะครับทางผู้ใหญ่วิรศักดิ์นี่เพิ่นก็ได้ออกมา
ค่ะ แมน
แถลงกรที่เป็นกระดาษออกมาเนาะเป็นป้ายประกาศแถลงออกมาบอกว่าแถลงการจากผู้ใหญ่บ้านขุมคำคณะกรรมการ
แมนค่ะค่ะ
คณะกรรมการจัดงานหอมแดงขุมคำ
ค่ะ
ครั้งที่ สามสิบเจ็ด อำเภอวังหิน กระผมนายวีรศักดิ์จันธรรม ผู้ใหญ่บ้านขุมคำหมู่ที่ ยี่สิบสอง ตำบลบุสูง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษต้องกราบขออภัยทีมงานหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน รวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคน ผมรู้สึกเสียใจกับคำพูดและการกระทำของผมที่ส่งผลให้เกิดความไม่สบายใจและความรู้สึก และเสียความรู้สึกระหว่างคณะผู้จัดงานและทีมงานหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆท่าน วันนี้ผมจึงขอใช้พื้นที่ส่วนตัวขอโทษผู้จัดการและทีมงานหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆท่าน ผมรู้สึกผิดและไม่มีเจตนากล่าวให้เสียหายแต่อย่างใดเหตุการณ์เหตุการณ์ในครั้งนี้ผม จะนำมาเป็นบทเรียนและหวังอย่างยิ่งว่าสังคมและทีมงานหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆท่านจะให้โอกาสผมได้แก้ไขปรับปรุงตนเองและดูแลการจัดงานในครั้งต่อไปขอแสดงความเคารพต่อทุกท่านนายวิรศักดิ์จันธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านขุมคำหมู่ที่ ยี่สิบสอง อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้เพิ่นได้เฮ็ดป้ายประกาศนี้ออกมานะครับแล้วบอโจยมนินทร์เพิ่นก็ได้เห็นแล้ว
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
แล้วบอโจก็ได้ออกมานั่งแถลงข่าวเว้าถึงข่าวนี้ว่าเห็นแล้วว่าผู้ใหญ่เพิ่นได้ออกมา
ใช่
อ่าเขาเอ่ยมาอย่างล่ะขอโทษแล้วแต่ว่า
มาขอโทษเขียนหนังสือ
ทางบอโจก็บอกว่า ก็คืออ่าโอเคกับบ่ได้ว่าติดใจที่สิบ่ให้อภัยขนาดนั้นแต่ว่าอยากจะเห็นก่อนว่าอยากจะให้ผู้ใหญ่น่ะอัดคลิป
อ่า ใช่ อยากจะให้ผู้ใหญ่อัดคลิปนี่แหละ
หรือว่าไม่งั้นก็ไลฟ์สดออกมาแถลง่
ใช
อ่าเขาอยากจะเห็นด้วยว่าแม่นผู้ใหญ่แท้บอที่พิมพ์หนังสือออกมาหรือว่าจังใดแล้วพอออกมาแล้วสิบอกว่าจังใดนี่อ่ะแล้วล่าสุดทางผู้ใหญ่วิรศักดิ์นอกก็ได้อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับได้ลงคลิปคลิปนี้ไว้นะครับผมเป็นการขอโทษใช่ไหมฟังจักรอบบอสาวปุก
อืม แมน อ่ะ แมน อืม ค่ะ ใช่ใช่ อ่ะ
บัดเทือแฟนคลับฟัง บ่ทัน
แมนแมนเดี๋ยวเสียงคุยก่อนเนาะ
เอาจักรอบเนาะเอาไปฟังจักรอบเด้อครับเด้อว่าผู้ใหญ่เพิ่นว่าจังใดแน่
ครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีพี่น้องทุกท่าน
อันนี้จาก Facebook วีรศักดิ์จันธรรมเลยนะครับ
ที่เคารพครับกับผม นายวีรศักดิ์จันทร์ธรรมผู้ใหญ่บ้านคุ้มคำหมู่ที่ยี่สิบสอง
ครับผม
นี่ค่ะผู้ใหญ่บ้านคนนี้แหละค่ะ
ขอพบปะ
คนนี้เนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะใส่เสื้อนี่
นำเรียนไปถึง
อ่าคนใส่
เนาะ
บอสโจนะครับทีมงาน
แว่นตา
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ทุกท่าน นะครับ ต้องกราบขออภัยทีมงานที่ พวกผม นะครับซึ่งผมเองซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นะครับ ตามที่เหตุการณ์วันที่แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สร้างความบ่สบายใจให้แก่ทีมงานหมอลำ ทีมงาน เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ที่เหตุเป็นกระแส ดังนั้นนะครับผมในฐานะที่เป็นผู้ ได้กล่าวนะครับโดยบ่มีเจตนาที่สิมี ให้ได้รับความเสียหายหมอลำนะครับโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมรักและเคารพ ทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างยิ่งนะครับที่
ที่สอง
เมื่อ
อืม
ปีที่แล้ว
อืม
เขาก็ได้ว่าจ้างมาซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเขาก็ยังตามยัง รักและเคารพอยู่นะครับซึ่งปีนี้ผมต้องกราบขออภัยอย่างสูงนะครับที่ผมได้กล่าวหากว่าล่วงเกินสิ่งใดที่มันบ่เหมาะสมกับหมอลำนะครับในตอนเช้าของวันที่แปดวันที่เก้านะครับพอรุ่งสางของวันที่เก้านะครับเวลาตามนั้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยโดยจริงใจนะครับผมบ่มีคิดอย่างอื่นนอกจากคำว่าขอโทษบอสโจขอโทษทีมงานนะครับให้ได้รับทราบแล้วก็เข้าใจในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวความสนุกสนานนะครับจึงได้พี่น้องนี่รักและเคารพแล้วก็กำลังม่วนๆจากทีมงาน
อืม
หมอลำผมก็บ่ได้ว่าเล่นบ่ม่วนหมอลำเล่นม่วนก็พอหมอลำเล่นม่วนนะครับทีมงานเลยเลยมีการเหตุเกิดจังสั่นนะครับต่อกราบขออภัยอย่างสูงด้วยความจริงใจรักและเคารพแล้วก็ขออภัยแก่บอสโจอีกครั้งครับขอบคุณครับ
อืม ค่ะอันนี้ก็คือบ่กี่นาทีเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
อ่าคลิปประมาณสองนาทีกว่าเนาะ
อ่ะเพิ่นก็ได้ออกมา เว้าซ้ำนี่เนาะ
อ่า
อืม
นี่แหละค่ะ
ว่าไหนเฮาอ่ะสรุปให้เพิ่นฟังแหน่ว่าจั่งใดสรุปก็คือออกมาขอโทษ
ไปเบิ่ง อ่ะ ขอโทษโดยอัดคลิปเนาะโดยอัดคลิป
บอสโจ โดยอัดคลิป แล้วก็เว้าประมาณว่าในงานวันที่แปดเช้าของวันที่เก้ามื้อนั้นอืมก็ได้มีการเว้าแบบนั้นเกิดขึ้นจริงก็ได้ออกมาขอโทษนะครับอ่า
อืม ค่ะ อ่า อืม
อืม
หลายคนก็
อืม
ประโยคคำว่าปีหน้าเออ
อืมอืม
คำว่าถึงแปดโมงเช้าทำไมบ่ขอโทษอ๋อบางคนก็
อืม อ่ะโอเคเนาะ
อ่าเข้าใจอยู่เนาะว่า
อืม
เอ่อผู้ใหญ่ออกมารับผิดชอบแล้วเนาะ
อืม ครับผมอ่ะถ้าผู้ใหญ่เพิ่นก็ออกมาขอโทษอัดเป็นคลิปแล้วนะครับอ่ะต้องมารอฟังอีกที่หนึ่งว่าบอโจพอเห็นคลิปนี้แล้วบอโจจะว่าจั่งใด
อ่า ขอโทษแล้วค่ะค่ะ บอโจ แมนค่ะ
แต่พอฟังเหมือนว่านี่ก็คือเหมือนบอโจนี่แหละเหมือนเหมือนรอแค่เนี้ย
รอแค่นี้
รออยากดูแค่นี้ว่าผู้ใหญ่สิออกมาเว้าด้วยจังใดดูสีหน้าแล้วแบบว่ารู้สึกผิดไหมอะไรไหมเพราะว่าเดี๋ยวบอกให้เพิ่นเสียหายจริงไง
แมนแมนก็คือ
อืม แล้วอ่า
มารับผิดชอบต่อสังคมนั่นแหละมารับผิดชอบต่อชาวศรีสะเกษด้วยอ่า
อืม แมนแมนครับ อืมคนในพื้นที่ด้วยเนาะ
แมนแมนแต่ละพื้นที่
อ่ะมารอเบิ่งกันว่าพ่อบอโจเห็นแล้วสิว่าจังใดแล้วเอ้าพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแฟนคลับของหมอลำแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่กำลังฟังเฮาอยู่ในตอนนี้นะครับ
อ่า ค่ะ
อ่ะผู้ใหญ่ออกมาขอโทษทั้งเป็นกระดาษแล้วแถลงการณ์แล้วก็ออกมาอัดเป็นคลิปแล้วพี่น้องนะครับสีว่าจังใดคอมเมนต์มาแน่พี่น้องให้อภัยเพิ่น
แมนแมน พี่น้องสิว่าจั่งใดเนาะ ค่ะ ให้อภัยดีที่สุดค่ะอ่าคนไทยนำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดผิดเพิ่นก็ยอมรับผิดแล้วเนาะอืม
อืมเนาะ เอ้า อืมโอเคครับ อ่ะโอเคเพราะว่าแต่ใดๆก็แล้วแต่คือคนที่อันนี้คือบอสโจ
คือ บอโจต้องรอดูบอโจอีกทีหนึ่งค่ะใช่
ต้องรอดูว่าบอสโจจะว่ายังไงอ่า เนาะอ่ะตามกันต่อเลยดีกว่านะ
นี่ไง ต่อเลยอ่ะโอเค
อืม อือหือโอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ